อ้าวสวัสดีครับ มาเจอกันในคณิตศาสตร์ม สาม นะครับอสมการนะครับ มาถึงช่วงท้ายๆของอสมการแล้วนะครับ ก็เหลือแต่โจทย์ปัญหาที่ซับซ้อนซับซ้อนหน่อย ก็ดูไว้เป็นประสบการณ์นะครับ เปิดมาหน้าที่ สามสิบสี่ ครับ หน้า สามสิบสี่ นะ วันนี้ครูแป๊กไม่เอาเยอะนะครับ แต่จะเอาแบบ เน้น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 นิดนึงนะครับ ดูหน้า สามสิบสี่ ครับ โจทย์เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยฮะ นะครับ เอาละ อยู่ม สาม แล้วธรรมดานะครับ โจทย์สั้นๆไม่ค่อยมีแล้วนะครับ อ่ะ เรื่องนี้นะครับ บริหารพื้นที่ให้ดีนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเปิดหน้า สามสิบสี่ ครับ เริ่มต้นเนี่ยนะครับ ให้ลูกเนี่ย อ่านโจทย์ก่อนบอกว่ามีเหรียญห้ากับเหรียญสิบเนี่ยเป็นเงินสามร้อยบาท ถ้าเป็นเงินสามร้อยบาทเนี่ยแปลว่าตรงนี้คือข้อมูลตายตัวครับ ขอเขียนหน่อยครับ ขีดเส้นใต้ด้วยครับ แล้วเขียนว่าข้อมูลตายตัว นะครับ คือยังไงมันบวกกันได้สามร้อยแน่นอน จำนวนเหรียญรวมกันไม่เกินสี่สิบอืมไอ้ไม่เกินสี่สิบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลที่มันไม่ตายตัว เพราะว่าเขาไม่เกินสี่สิบมันมีหลายแบบ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ประเภทนี้เนี่ยเราต้องเอาข้อมูลตายตัวนี่แหละครับมาออกแบบการคิด ถ้าข้อมูลไหนมันดิ้นได้ เช่นไม่เกินสี่สิบมันมีหลายแบบเนี่ยมันออกแบบการคิดลำบาก นะครับ เอาละลูกทำตารางตามครูแป๊กแบบนี้ครับ มีเหรียญห้าบาท มีเหรียญสิบบาท เหรียญห้าเหรียญห้ามีกี่เหรียญไม่รู้ เหรียญสิบมีกี่เหรียญไม่รู้ รวมมีกี่เหรียญไม่รู้ ถามว่าทำไมครูแป๊กต้องเอา เหรียญห้าบาทกับเหรียญสิบบาท เอาคำว่าบาทมาขึ้นต้น ในการในการออกแบบการคิด เพราะจำนวนเงินสามร้อยบาทมันเป็นข้อมูลตายตัว เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้กี่บาทตรงนี้กี่บาทเนี่ยมันเอามาเอาสามร้อยมาคิดได้นะครับ แต่ถ้าเอาเหรียญมาขึ้นก่อนเนี่ยไม่เกินสี่สิบเหรียญมันมีหลายแบบนะครับ เอาละ ถ้าครูแป๊กให้มีเหรียญห้าอยู่ห้าบาท จากเงินสามร้อยบาทมีเหรียญห้า ห้าบาท ก็ต้องมีเหรียญสิบ สองร้อยเก้าสิบห้าบาท เพราะรวมกันมันสามร้อยบาท ถูกไหมครับ เหรียญห้า ห้าบาทคิดเป็นเหรียญห้า หนึ่งเหรียญ ถูกไหมครับ เหรียญห้า ห้าบาทคิดเป็นเหรียญห้า หนึ่งเหรียญ เหรียญสิบ สองร้อยเก้าสิบห้าบาทเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะเหรียญสิบจะจะลงท้ายด้วยสองร้อยเก้าสิบห้ามันเป็นไปไม่ได้ครับ แสดงว่าเคสนี้ถ้าเราบอกว่ามีเหรียญห้า ห้าบาทเนี่ยเป็นเคสที่ไม่ถูกต้อง นะครับ ต่อไปสุ่มใหม่ครับ ให้มีเหรียญห้าสิบบาท ถ้ามีเหรียญห้าสิบบาท ก็จะต้องมีเหรียญสิบ สองร้อยเก้าสิบบาท เพราะมันทั้งหมดสามร้อยบาท ถ้ามีเหรียญห้าสิบบาท คิดเป็นเหรียญห้า สองเหรียญ ก็คือหารห้า มีเหรียญสิบ สองร้อยเก้าสิบบาท หารสิบ คิดเป็นเหรียญยี่สิบเก้าเหรียญ บวกกันได้สามสิบเอ็ดเหรียญ บอกว่าบวกกันไม่เกินสี่สิบ แปลว่าเคสนี้ผ่าน แต่ถามว่าทำไมไม่ตอบเลยพี่แป๊ก เราต้องไปดูว่ามันมีแบบนี้กี่เหตุการณ์ครับ แล้วโจทย์ต้องการอะไรด้วยครับ นะครับไม่ใช่ว่าเจอเคสเดียวตอบปั้งเลยไม่ได้นะครับ โจทย์ถามว่าสัญญามีเหรียญสิบบาทอย่างน้อยสุดกี่เหรียญ ตอนนี้เรารู้ว่ามีเหรียญสิบเนี่ยอยู่ยี่สิบเก้าเหรียญแต่ไม่รู้ว่ามันอย่างน้อยหรือเปล่าไง นะครับ ขยับต่อไปอีกครับ มีเหรียญตรงนี้ยี่สิบครูแว็กไม่เอายี่สิบห้าแล้วนะเพราะว่าถ้าตรงนี้ยี่สิบห้าตรงนี้จะลงด้วยห้ามันมันไปไม่ได้นะครับ มีเหรียญห้า ยี่สิบบาทเหรียญสิบบาทสองร้อยแปดสิบตรงนี้คิดเป็นสี่เหรียญโดยการหารห้าคู่นี้คิดเป็นยี่สิบแปดเหรียญโดยการหารสิบบวกกันได้สามสิบสองเหรียญก็ยังเข้าอยู่ในข่าย เข้าข่ายของคำว่าไม่เกินสี่สิบ แต่เหรียญสิบลดลงเหลือยี่สิบแปดละเห็นไหมแสดงว่าเหรียญสิบน้อยสุดกี่เหรียญนี่จะต้องไล่ไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะเกินสี่สิบเหรียญถึงจะใช้ไม่ได้ แต่ถ้านั่งไล่อย่างนี้ก็ขี้แตกพอดีถูกไหมครับ ถ้านั่งไล่เรื่อยๆอย่างคุณแบ็คไล่ไปที่สามสิบก็ลงมาอีก เป็นสามสิบสามเหรียญเหรียญสิบ ยี่สิบเจ็ดก็ยังไม่รู้อีกว่าอย่างน้อยหรือเปล่า นะครับเอาละจดให้ถึงตรงนี้ก่อน นะครับจดให้ถึงตรงนี้ก่อน พอมาถึงตรงนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ย การจะไปนั่งสุ่มอย่างนี้เรื่อยๆก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากมากหรอกแต่ว่าแหมนะคณิตศาสตร์ก็ธรรมดามันก็ต้องหาวิธีที่เร็วที่สุด ครูแป๊กก็เลยให้เหรียญห้าเนี่ย x บาท เหรียญสิบก็สามร้อยลบ x เพราะคู่นี้บวกกันสามร้อยถูกไหม ส่วนจำนวนเหรียญห้าก็หารห้าจำนวนเหรียญสิบก็หารสิบ โอเคไหมครับ จำนวนเหรียญห้าหารห้าได้ x ส่วนห้าจำนวนเหรียญสิบหารสิบ สามร้อยหารสิบเหลือสามสิบ x หารสิบเหลือ x ส่วนสิบ ที่สำคัญคือโจทย์บอกว่าการรวมกันของคู่นี้ต้องไม่เกินสี่สิบเหรียญ นี่แหละครับ ลูกเลยตั้งอสมการเปรี้ยงจบเลยครับทีเดียว แบบนี้ x ส่วนห้าคือตัวนี้ บวกกับสามสิบลบ x ส่วนสิบคือตัวนี้ ต้องไม่เกินสี่สิบไม่เกินคือน้อยกว่าหรือเท่ากับครับ คำว่าไม่เกินคือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ โอเคไหมครับไม่เกินคือน้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ โอเคไหม นะครับต่อมาไปต่อครับ เอาสามสิบจากบวกย้ายเอ่อยังยังครูแว็กเอาคู่นี้ผสมกันก่อน x ส่วนห้าลบ x ส่วนสิบก่อน x ส่วนห้าลบ x ส่วนสิบเหลือ x ส่วนสิบครับ แล้วก็ย้ายสามสิบจากบวกไปลบเหลือสิบย้ายสิบไปคูณได้ x น้อยกว่าร้อยบาทครับ เอาละ ได้ x น้อยกว่าร้อยบาทแล้วเอาไปทำพระแสงเลเซอร์อะไรเดี๋ยวจดให้เสร็จก่อนฮะ นะครับ ได้ x มากกว่าร้อยบาทแล้วเอาไปทำแมวอะไรฮะเดี๋ยวจดให้เสร็จก่อน นะครับ หลังจากที่ลูกได้ x มากกว่าร้อยบาทแล้วนะ ดูนี่นะครับ หลังจากที่ลูกได้ x มากกว่าร้อยบาทแล้วเนี่ยเอ้ยน้อยกว่าร้อยบาทแล้วนี่นะครับ แสดงว่า x สูงสุดเนี่ยคือไม่เกินร้อยหนึ่งถูกไหมครูแบ๊กก็เอา x ตรงนี้ครับมาไล่ step ใหม่ x สูงสุดไม่เกินร้อยหนึ่งแปลว่าเหรียญห้าเนี่ยสูงสุดเนี่ยร้อยบาท ถ้าเหรียญห้าสูงสุดร้อยบาท เหรียญสิบก็ต้องสองร้อยถูกไหม ถ้าเหรียญสิบสองร้อยเหรียญห้าหารห้าครับร้อยหนึ่งก็ยี่สิบเหรียญ เหรียญสิบหารสิบครับก็ยี่สิบเหรียญ บวกกันก็สี่สิบเหรียญ ก็ยังไม่เกินอยู่ดี แต่ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะอะไร ถ้าไปมากกว่านี้มันจะเกินแล้ว มันข้อนี้ก็ตอบเลยครับว่าเหรียญสิบเนี่ยขั้นต่ำคือยี่สิบเหรียญครับ นี่ตอบครับ เอ เอ็น เอส โอเคไหมครับ ส่วนเหรียญห้าก็เช่นกันนะข้อนี้ก็ไม่ง่ายนะครับ แต่ว่าเอาละก็ดูเป็นประสบการณ์อย่าซีเรียสนะครับ โอเคนะ ต่อมาครับขอยากๆอีกสักหนึ่งข้อแล้วเดี๋ยวไปดูข้อเบเบทั่วไปนะครับ ขอยากๆอีกหนึ่งข้อนะ อดทนหน่อยนะครับ ดูอีกหน้าอีกข้อหนึ่งด้านล่างครับ ด้านล่างคืออย่างนี้ลูก โจทย์เนี่ยเอาลวดหนึ่งเส้น ซึ่งยาวสิบสี่มาขดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วถามว่าความกว้างเนี่ยต้องเท่าไหร่ x เนี่ยต้องเท่าไหร่ ที่ทำให้เส้นทแยงมุมเนี่ย เส้นทแยงมุมตรงนี้ไม่เกินห้าครับ นี่มีโจทย์บอกมา เส้นทแยงมุมเนี่ยไม่เกินห้า ถามว่า x เนี่ยต้องมีค่าอยู่ในช่วงไหนนะครับ เอาละไปทีละ step ครับครูแป๊กก็บอกว่าเอาละไอ x ที่ว่าเนี่ยครูแป๊กให้ x เมตรแล้วกัน ส่วนไอความยาวตรงนี้ครับแวกเรียก x ว่ากว้างนะครับ ส่วนความยาวตรงนี้ก็ต้องเจ็ดลบ x ครับ บางคนบอกงงอีกพี่แป๊กทำไมไม่สิบสี่ลบ x วะ ลูกดูช้าๆนะ คือกว้าง แล้วรอบหนึ่งรอบนี้มันสิบสี่ใช่ไหม รอบหนึ่งมันสิบสี่เพราะว่ามันยาวสิบสี่ลวด ลวดมันยาวสิบสี่มันขดเป็นรอบก็สิบสี่แต่ถ้าเอาแค่กว้างกับยาวเนี่ยมันแค่ครึ่งเดียวนะ กว้างกับยาวบวกกันมันครึ่งเดียวก็คือเจ็ด เพราะฉะนั้นถ้ากว้าง x ยาวก็เจ็ดลบ x นะครับ โอเคนะ แล้วโจทย์บอกว่ากว้างกับยาวเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ยจะต้องทำให้เส้นทแยงมุมเนี่ยสั้นกว่าห้าครับ อ่า ถามว่าครูแป๊กเราจะตั้งแนวคิดยังไงครับ แนวคิดที่หนึ่งคือ ตรงนี้วาดรูปให้เสร็จก่อนนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งครูแป๊กตอบได้ทันทีเลยว่า x เนี่ย จะต้องน้อยกว่า ขอย่อลงนิดนึงนะครับ ครูแป๊กตอบได้ทันทีเลยเลยว่า x นี่ต้องน้อยกว่า สามจุดห้า เพราะอะไรครับ เพราะว่ากว้างมันต้องไม่เกินยาวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ากว้างมันมากกว่า สามจุดห้า อีกด้านหนึ่งจะน้อยกว่า สามจุดห้า ซึ่งเป็นไปไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใครที่วิเคราะห์แค่นี้นะตอบเปี้ยงข้อคอควายเลยครับ โอเคไหมครับเนี่ยถ้าใครแค่วิเคราะห์ว่ากว้างเนี่ยไม่ควรจะเยอะกว่ายาว ก็จะรู้เลยว่า x ไม่ควรจะเกิน สามจุดห้า เพราะถ้า x เกิน สามจุดห้า เนี่ยกลายเป็นว่ายาวมันจะน้อยกว่า สามจุดห้า ซึ่งมันมันไม่ได้ครับ โดยหลักการแล้วกว้างต้องน้อยกว่ายาว โอเคไหมครับ ไม่งั้นจะเรียกยาวทำไมถูกไหมฮะถ้ามันไปสั้นกว่ากว้าง นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่วิเคราะห์เก่งๆหรือเก๋าๆนะข้อนี้ เฉพาะประเด็นนี้ประเด็นเดียวนี้ว่ากว้างต้องสั้นกว่ายาวเปี้ยงตอบคอควายได้เลย นะครับ แต่ว่าเอาละ เราไปคิดตามหลักการแล้วกันนะครับ ว่าถ้าแบบ คิดตามหลักการจริงๆมันจะเป็นยังไง อีกอันนึงครับสามอันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสัมพันธ์กันแบบพีทาอะไรพีทาโกรัสครับ กว้างบวกยาวกำลังสองต้องน้อยกว่าห้ากำลังสองเพราะโจทย์สั่ง นะครับโจทย์สั่งว่าต้องน้อยกว่า นะครับครูแป๊กก็เอากว้างกับยาวเนี่ยมายกกำลังสองครับ กว้างกว้างคือ x เนี่ย x กำลังสองนี่คือกว้าง ส่วนยาวเนี่ยคือเจ็ดลบ x ครูแป๊ก กระจายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ หน้ากำลังสองสองหน้าหลังหลังกำลังสองนะครับ เสร็จแล้วครูแป๊กก็เอา x กำลังสองกับ x กำลังสองมาบวกกันเป็น สอง x กำลังสองลบ สิบสี่ x แล้วก็ย้ายยี่สิบห้ามาได้แบบนี้ นะครับ นี่คือการผสมกันจากอันนี้มาอันนี้สอง สิบสี่ ยี่สิบสี่เนี่ยแม่สองหารลงใช่ไหมแม่สองหารลงครูแป๊กเอาสองหารตลอด ได้สมการแบบนี้ครับ สมการอย่างนี้ครับเรียกอสมการกำลังสองครับ คนที่จะแก้อสมการกำลังสองได้เนี่ยต้องมีความรู้ในม สี่ ครับโอ้โห นะครับแต่ไม่ยากครับ ไม่ยากครับ ถามว่าครูแป๊กการแก้อสมการกำลังสองทำยังไงครับง่ายนิดเดียวขอให้นักเรียนเนี่ยทำเป็นอยู่อย่างเดียวคือแยก factor เป็นหรือเปล่า ถ้าแยก factor เป็นนี่ไม่ยากครับ x กำลังสองลบ เจ็ด x บวกสิบสองเนี่ยถ้าแยก factor เนี่ยจะได้ x ลบสามกับ x ลบสี่ นะครับ คูณกันสิบสองรวมกันลบเจ็ดนะครับ แต่ถ้าเป็น สมการกำลังสองจะตอบเลยครับว่า x เป็นสี่กับ x เป็นสามถูกไหมพอย้ายข้างไง ย้ายข้างเป็น x สี่กับ x สามแล้วตอบไอ้นั่นมันเป็นสมการโอเคไหมฮะ แต่ไอ้นี่มันอสมการครับลูกจะย้ายข้างแล้วตอบไม่ได้ ลูกจำคำนี้ไว้นะถ้าเป็นอสมการเนี่ยย้ายข้างแล้วต้องลงเส้นจำนวนครับ ย้ายข้างแล้วลงเส้นจำนวนฮะ แทนที่ลูกย้ายข้างแล้วตอบเนี่ยให้ลูกย้ายข้างแล้วลงเส้นจำนวนแทน นะครับ คำถามคือครูแป๊ก ย้ายข้างลงเส้นจำนวนแล้วยังไงต่อล่ะ ลูกดูหลังจากนั้นเนี่ยมันจะแบ่งเส้นจำนวนออกเป็นท่อนๆครับ ออกเป็นท่อนๆสามท่อน ลูกต้องเริ่มจากท่อนขวาสุดให้เขียนคำว่ามาก สลับกับคำว่าน้อยไปเรื่อยๆแต่ต้องเริ่มจากขวาสุดเสมอ เนี่ยเริ่มขวาสุดเสมอ เริ่มขวาสุดเสมอ มากน้อยมากมากน้อยมากอย่างเงี้ยฮะ เริ่มขวาสุดเสมอ นะครับหลังจากนั้นลูกไปดูว่าโจทย์ของลูกเนี่ยเป็นน้อยหรือเป็นมากครับ โจทย์ของลูกเป็นน้อยถ้าเป็นน้อยลูกเอาช่วงน้อยมาตอบครับ เอาช่วงน้อยมาตอบ นี่ แปลว่า x ของลูกเนี่ยต้องอยู่ระหว่างสามถึงสี่ นะครับแต่อย่าลืมนะครับต้องเขียนมากน้อยมากสลับอย่างนี้เสมอ แล้วตอนย้ายข้างไม่ใช่ย้ายมาตอบนะครับย้ายลงเส้นจำนวนเพราะมันเป็นอสมการมันไม่ใช่เป็นสมการ สรุปแล้วคำตอบของลูกคือ x ต้องอยู่ระหว่างสามถึงสี่ x ต้องน้อยกว่า สามจุดห้า ก็ชัดแหละครับตอบคอควายเลยทีนี้ฟันเปรี้ยงลงไปเลยนะครับ โอเคไหมครับ เอาละก่อนจะจบคลิปนี้ครับครูแป๊กขอเสริมตรงนี้ให้ลูกสักนิดนึงจะได้มีความชำนาญขึ้นมานิดนึงนะครับคือชื่อเรื่องว่าการแก้อสมการกำลังสอง แบบม สี่ นะครับ ลูกเปิดไปในหน้าที่ตรงนี้จดเสร็จนะครับนะครับขอประเด็นเดียวครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ละ ลูกเปิดไปหน้าที่ สี่สิบเจ็ดครับ เปิดหน้าสี่สิบเจ็ด อ่ะ อ่ะจดครับจดก่อนตัวอย่างที่หนึ่งหน้าสี่สิบเจ็ดครับ นี่ฮะ เขาให้มาว่า x กำลังสองลบ ห้า x บวกหก มากกว่าศูนย์ นะครับ ถามว่าครูแบ็ก x มีค่าเท่าไหร่ก็เหมือนที่ครูแบ็กบอกอ่ะ เขาเรียกว่าอะสมการกำลังสองเนี่ยแค่แยก factor เป็นก็ทำได้แล้วแต่ต้องรู้หลักการเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะครับ หลักการเพิ่มเติมคืออะไรครับ x กำลังสองลบ ห้า x บวกหกใช่ไหม ลูกแยก factor เป็นลบสามกับลบสอง นะครับแทนที่จะย้ายไปตอบเนี่ยเปลี่ยนเป็นย้ายลงเส้นเส้นจำนวน ย้ายลงเส้นจำนวน เป็นสองกับสาม น้อยอยู่ซ้ายมากอยู่ขวา เสร็จแล้วให้ลูกเขียนอะไรเสมอจำได้ไหมมาก น้อยมาก มากน้อยมาก เสร็จแล้วให้ลูกดูว่าโจทย์ของเราเนี่ยเป็นโจทย์มากหรือโจทย์น้อยครับข้อนี้เป็นโจทย์มากเพราะอ้าปากมาฝั่งนี้จะเป็นโจทย์มากถ้าโจทย์มากเอาช่วงมากมาตอบครับ เอาช่วงมากมาตอบ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบว่า x ที่ทำให้สมการข้างบนเป็นจริงเนี่ยคือ x ที่ น้อยกว่าสอง ไปเลย หรือไม่ก็ หรือไม่ก็มากกว่าสามไปเลย จะทำให้สมการนี้เป็นจริง โอเคไหมครับ โอเคไหมเนี่ยง่ายๆเพราะนั้นลูกแค่ต่อความรู้จากที่มีในมอต้นมาอีกนิดเดียวเองคือการคือความเข้าใจในการลงเส้นจำนวนแค่นั้นเอง แยก factor แทนที่จะแยกมาตอบแยกมาลงเส้นจำนวนลูกก็ทำโจทย์ม สี่ ตรงนี้ได้ละ นะครับเอาขออีกหนึ่งข้อครับ นี่ฮะ อ่า เหมือนเดิมครับ x กำลังสองบวก สาม x ลบสิบน้อยกว่าศูนย์ นะครับแยก factor เป็น x บวกห้ากับ x ลบสอง แทนที่ย้ายข้างจะเอาไปตอบย้ายข้างแล้วลงเส้นจำนวนแทนบวกห้าเป็นลบห้าลบสองเป็นบวกสอง เสร็จแล้วทำเหมือนเดิมครับมากน้อยมาก มาก น้อย มาก นะครับมากน้อยมาก อ่ะยังไงต่อพี่แป๊กมากน้อยมากยังไงต่อครับ ก็เหมือนเดิมครับลูกไปดูว่าโจทย์ลูกเนี่ยมันเป็นโจทย์ประเภทไหน นะครับโจทย์ลูกเป็นโจทย์ประเภทไหนครับ โจทย์ลูกเนี่ยเป็นโจทย์ประเภท อะไร โจทย์ประเภทน้อยครับถามว่ารู้ได้ไงครูแป๊กก็มันชี้มาทางนี้จะเรียกน้อยแต่ถ้ามันอ้าปากจะเรียกมากนะครับ โจทย์ประเภทน้อยลูกต้องเอาช่วงน้อยมาตอบครับ นี่ แปลว่า x ที่ทำให้สมการข้างบนเป็นจริงเนี่ยคือ x ที่ต้องอยู่ระหว่างลบห้าถึงสองครับ นะครับ โอเคไหมครับ นะฮะอ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างครับจะได้เข้าใจชัดๆกันไปเลยครับ x คูณ x กำลังสองลบหนึ่งร้อยน้อยกว่าศูนย์ครับ คราวนี้ x ข้างนอกมีอยู่แล้วตัวหนึ่งใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผลต่างกำลังสองแยกเป็นหน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังโอเคไหมครับแต่ใครแยก factor ไม่เป็นก็จะเหนื่อยหน่อยนะเรื่องนี้นะครับ แต่สมมุติว่าเราเราเราแยก factor เป็นละถ้าคนแยกไม่เป็นก็มาดูบรรทัดนี้เลยนะครับ เอาละ บวกสิบ ย้ายเป็นลบสิบ ลบสิบย้ายเป็นสิบ ส่วน x เฉยๆที่ไม่มีบวกลบให้เติมเลขศูนย์เข้าไปอ่าแบบนี้ฮะ แสดงว่าข้อนี้มี x สามตัว x บวกสิบเป็นลบสิบ x ลบสิบเป็นบวกสิบ x เฉยๆไม่มีบวกลบเป็นศูนย์ ทำเหมือนเดิมครับขอเขียนตัวย่อแล้วนะมาก น้อย มากน้อยครับบางคนถามว่าแป๊กทำไมต้องมากน้อยมากล่ะทำไมน้อยก่อนไม่ได้มันเป็นสูตรนะครับว่ามันต้องทำอย่างนี้เสมอนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคำตอบจะไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง ข้อนี้ชี้มาทางซ้ายครับถ้าถ้าชี้มาทางซ้ายแปลว่าโจทย์น้อยถ้าโจทย์น้อยเอาช่วงน้อยมาตอบครับคืออันนี้ เอาช่วงนี้มาตอบ นะครับก็ตอบได้เลยครับว่า x ที่จะทำให้ระบบอสมการนี้สมการ x ที่ทำให้อสมการนี้เป็นจริงมีสองช่วง ช่วงแรกก็คือ x ที่น้อยกว่าลบสิบไปเลยครับ นะครับ x ทุกตัวที่น้อยกว่าลบสิบไปเลย นะครับ หรือ x ทุกตัวที่อยู่ระหว่างศูนย์ถึงสิบ นี่ฮะ จะทำให้ทั้งหมดนี้คูณกันแล้วน้อยกว่าศูนย์โอเคไหมครับ เอาละก็ได้ความรู้ม สี่ ไปด้วยนะครับเอาเขียนหน่อยจบคลิป สิบสองจ้านะครับ สวัสดี